โอ้โห ไปแล้ว โอ้ยดู ดูเด็กๆก็ดูใหญ่เลยเห็นไหม เราจะหมุนตรงนี้หนึ่งรอบ
น้องเคนเป็นเด็กตลก
น้องเคน วันนี้มีคนเยอะแยะเลยอะลูกมันเหมาะมากกับการที่เราจะเอา เรือ ประดิษฐ์ของพ่อการริกเกอร์ ไปให้ผู้ชมเขายลโฉมกัน เด็กๆเยอะๆอย่างนี้น่าจะชอบนะน้องเคนว่าไหมเดี๋ยวเรา รอดู reaction ของคนเหล่านี้กัน อันนี้พ่อการก็แนะนำก่อนเลยนะตอนนี้ทุกคนอยู่กับน้องเคนในช่อง Kenji Channel ยังไม่ตื่นเลยนะครับ อยู่ในช่อง Kenji Channel นะครับ ตอนนี้พ่อการทำเรือลำนี้มานะครับชื่อริกเกอร์นะ ทำตามใน YouTube ที่คนอื่นเขาทำนั่นแหละนะครับ เอาตรงๆนะพ่อการยังไม่ได้ลองเลยอะหมายถึงว่าพ่อการยังไม่ได้ลองเล่นหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานมากไม่รู้มันรั่วหรือเปล่านะครับมันอาจจะรั่วแล้วจมน้ำหายไปก็ได้นะ เรือลำนี้พ่อการทำมาแพงมากเลยนะฮือจมน้ำไปจะเสียใจมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเอามาเล่นที่บึงใหญ่ของเราบึงนี้
แต่ว่ามีพี่รปภมาว่า
พี่รปภจะมาว่าไหมไม่รู้นะแต่ว่าพ่อกันว่าเดี๋ยวเราแอบเล่นนะตรงนี้แหละดีแล้วไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวพี่รปภเขาเห็น อันนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าผู้ชมเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามาดู action ของผู้ชมกันนะครับ เราต้องทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะ ทดสอบเรือก่อนว่าเรือวิ่งได้จริงไหม วิ่งไม่ได้ครับผู้ชมดูสิวิ่งไม่ได้ครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์
ไม่ได้ power on
นี่ไง โอ้โหเป็นไงครับเสียง ลองเลี้ยวดู โอเคเลี้ยวได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป test กันเลย โอ้โห ไปแล้ว เรือลำนี้น่าจะแล่นได้อีกสักประมาณไม่เกิน5นาทีนะครับ5-10 นาทีมันก็จะหมดแรงเพราะแบตมันจะหมดมันกินถ่านพอสมควรเลยนะ วนนะครับวนแล้วโอนช่วงจังหวะเลี้ยวต้องผ่อนนิดนึง ตีโค้ง น้องเคนอยากลองเล่นนะครับผู้ชม อยากให้น้องเคนลองไหมถ้าเกิดอยากให้น้องเคนลองนะครับช่วยกันกดไลค์นะถ้าเกิดกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับเกิน10ไลค์ครั้งหน้าจะให้น้องเคนลองเล่นเรือโอเคไหม
เกิน1 ล้านไลค์
โอ้โห1 ล้านไลค์เลยเหรอลูก การขับเรือเนี่ยไม่ได้ง่ายนะถ้าเกิดเราเห็นตอเห็นตอตรงนี้ไหมครับตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นตอไหมนั่นนะครับข้างๆเรือ มันอันตรายมากเลยถ้าเกิดขับไม่เป็นนะไปชนตอนะเรือไม้อย่างเงี้ยพังแน่นอนนะครับทุกคน โอเค เอานะครับตอนนี้ก็วิ่งมาสักประมาณพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเอาเรือมาดูก่อนนะครับว่ามีน้ำเข้าหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับเรือหรือเปล่าเพื่อเป็นการเช็คก่อนนะครับ เทียบท่า ตามคาดนะครับทุกคน <laughs> เรือก็ต้องคู่กับน้ำนะครับเพียงแต่ว่าเรามีระบบป้องกันน้ำไม่ให้มันทำให้มอเตอร์เราพังนะครับเรือก็ยังวิ่งได้อยู่ นะ เราแค่เอาน้ำออกนิดนึงเดรนน้ำออกนะครับเพราะการคิดว่า น่าจะได้อยู่นะขอลองอีกทีนึงแล้วกันนะ เรือฮาฮาไปแล้ว ตอนนี้ได้เวลาเรือเทียบท่า
เรือดู
เคนอยากลองจับเรือดูเหรอได้ลูกโอเค เรือลำนี้มันเป็นไงบ้างลูก ชอบไหม น้ำที่มันเข้าไปอ่ะ เอาตรงนะไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนนะครับ <laughs> ยังหาสาเหตุไม่เจอ ก็โอเค
ว่ามันเข้า
สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องเคน
จากทาง ตรงด้านล่างละมั้ง ด้านล่าง
อ๋อก็เป็นไปได้นะลูกในช่อง Kenji Channel นะครับตอนนี้พ่อกันกับน้องเคนขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย